ไหน อะไรอีกไหน ไหน ไหน ไหนไหนมันอยู่ไหนเร็วๆไหนดูดูดิ เมื่อกี้เห็นอยู่อ่ะ ไหน ไหนไหนไหน ไม่มีอะไรเลย อ่า <laughs> ไปกินน้ำโชว์ ว้ายมาม่าเห็นแล้ว มันว่ายอยู่ นี่นี่นี่มะลิ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ต้องเอาอะไรมาตัก ไหน อะไร หืม อะไรอ่ะ เอาเอา เอาจะกินน้ำหมดอ่างเลยมั้งนะฮะ เอาเอาเอา มันตายแล้วหรือเปล่าอันนั้นน่ะ เอาเอาใครจะช่วย เอามองหาใครช่วย เอา